มาพี่น้องค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนำยายน้อยจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นหมี่ค่ะพี่น้องค่ะ อืมถ้วยใหญ่ๆเลย หิวค่ะพี่น้องค่ะ มาพูดพร่ำทำเพลงใส่กันเลยนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปเบิดสุขผู้สุขคน ผ้าขี้ริ้ว สั่งให้เพื่อนเอาผ้าขี้ริ้วหลายๆ เนื้อตุ๋นบ่มีมื้อนี้ค่ะ เนื้อตุ๋นบด สิ้นเดือนแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเบิ่งความเปลี่ยนแปลงว่ามีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ บางคนบอกว่าคลิปเรียวสร้างรายได้บ่ได้แต่ว่าคลิปยายน้อยหัน คลิปยายน้อยหันตอนนี้หันคลิปเรียวหันนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งแต่ยายน้อยตั้งค่ามา คลิปเรียวนำเลยค่ะ เพราะว่าคลิปยาวยายน้อยหันโฆษณาบ่เข้า เป็นอย่างกับโบยายน้อยกับโบกัน มันก็เลยแบบ บ่เห็นเหรียญจ้ะ เรียกว่า คลิปเรียวยายน้อยหันอันดับหนึ่งเลยตอนนี้ แต่ยายน้อยตั้งค่ามาหันคลิปเอ่อ คลิปเรียวยายน้อยหันแตกล้านไปสองคลิป แตกล้านไปสองคลิปแล้วก็ <coughs> แตกแสนหลายคลิปอยู่ สี่แสนห้าแสน แล้วก็หมื่น คลิปหนึ่งหันหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสองแสน ได้เหรียญสามสิบเหรียญ ได้เหรียญสามสิบเหรียญ อีกคืออีกคลิปหนึ่งหันหนึ่งล้าน ได้เหรียญยี่สิบเก้าเหรียญพี่น้องค่ะ เหรียญยี่สิบเก้าเหรียญ ผ้ากิริ้ว <coughs> คลิปกำลังไอ้ กำลังสีแตกกำลังสีแตกไอ้ล้านก็ตามตามไปก็มีอยู่ค่ะตอนนี้ จังใดเพิ่นก็บอกเปรียบเฮาละมั้งเนาะพี่น้องเนาะ มีคนบอกมีคนออกมาว่าบอกว่า มันจะสร้างรายได้บ่ได้ แต่ยายน้อยว่าหันน่าจะเป็นไปบ่ได้ดอก คนเฮาถ้ามันถ้ามันสร้างรายได้บ่ได้หันผู้ใดสิมาเฮ็ด เฮาเฮ็ดคลิปก็บ่แม่นของง่ายเด้เฮาเฮ็ดคลิปก็ได้ลงทุนคือกันเด้ มีคลิปหนึ่งยายน้อยลงไปเมื่อวานนี้ ประมาณบ่ายโมงกว่า ประมาณบ่ายโมงกว่า ครึ่งล้านแล้วพี่น้องค่ะยอดวิว ใกล้ใกล้จะได้หนึ่งวันอีกชั่วโมงหนึ่งได้หนึ่งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง สี่แสนห้าแสนวิวเลยจ้ะ เข้าไปเบิ่ง ได้เหรียญ สิบสองเหรียญหรือสิบสี่เหรียญนี่แหละ ยังยังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้สิบสี่เหรียญนี่แหละยายน้อยถ้าถ้ายายน้อยจำไม่ผิดนะ ตั้งค่าเสร็จแล้ว <coughs> ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ เหรียญจะขึ้นมาละสิบเหรียญ ขึ้นมาละสิบเหรียญวันละสิบเหรียญวันละสิบเหรียญ แต่ว่าเมื่อวานนี้มาหามื้อนี้หันขึ้นมื้อละยี่สิบเหรียญ ขอโทษขออภัยพี่น้องค่ะเลย ขึ้นมือละยี่สิบเหรียญ สองมือละ เมื่อวานนี้กับมื้อนี้ ยายน้อยตั้งค่ามาได้อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ ตั้งค่าวันที่เท่าไหร่บุอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละถ้ายายน้อยจำไม่ผิดอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยยายน้อยหยุด ยายน้อยหยุดสองมื้อ หยุดวันอาทิตย์กับวันจันทร์ ยายน้อยก็เลยเฮ็ดคลิปลงหั่นยายน้อยจำได้อยู่อาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ตอนนี้ก็พอได้ซื้อปลาทูแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เบาอ้างเพื่อนๆได้ละ ที่ผ่านมาหันโอ้ย มีแต่คนอื่นเพื่อนมาเว้าอ้างเนาะพี่น้องเนาะ สองมือแล้วขึ้นวันละยี่สิบเหรียญ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมา ยายน้อยถั่วเฉลี่ยค่ะมันจะขึ้นวันละสิบเหรียญ พอเขาตั้งค่าเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นวันละสิบเหรียญ ขึ้นวันละสิบเหรียญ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 มา ขึ้นวันละสิบเหรียญมา ทีนี้มือนั้นนะยายน้อยเข้าไปเซ็กหันมันได้เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็มีมีเซนนี่แหละ เมื่อวานก่อนพูดมันที่เท่าไหร่นะยายน้อยก็จำไม่ได้แต่ยายน้อยจำได้ว่า สองวันก่อนที่ผ่านมา พอทีนี้ตื่นมาเมื่อวาน เมื่อวานก่อนแม่นแล้วล่ะยายน้อยเข้าไปเช็คก่อนจะนอนเนาะเที่ยงคืน มันได้เก้าสิบเก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเหรียญแล้วก็จักเซนมุ แล้วบัดนี้ก็ตื่นมาเมื่อวานนี้ ตื่นมาเมื่อวานนี้ยายน้อยทำนั่นทำนี่เสร็จแล้วยายน้อยบ่ายๆเนาะช่วงบ่ายๆเที่ยงเที่ยงบ่ายๆยายน้อยก็เข้าไปเบิ่ง จากเก้าสิบเก้า กระโดดขึ้นมาเป็นร้อยยี่สิบเหรียญ กระโดดขึ้นมาเป็นร้อยยี่สิบเหรียญ แล้วก็อยู่ร้อยยี่สิบเหรียญเมื่อวานนี้ทั้งวันอยู่ร้อยยี่สิบเหรียญ พอนั้นเสร็จปุ๊บมื้อนี้หันเข้าไปเบิ่งกระโดดขึ้นมาร้อยสี่สิบเหรียญแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กระโดดขึ้นมาร้อยสี่สิบเหรียญละ หมายความว่าสองวันเมื่อวานนี้มาหาวันนี้มันขึ้นมื้อวันละยี่สิบเหรียญ แต่คลิปยายน้อยมันแตกแสนค่ะแตกแสนแตกล้านค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าคลิปมันบ่แตกเฮ็ดได้ก็บ่ขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการให้คลิปพี่น้องไม่ต้องอาย แค่ลงไปเลย จำไว้เลยถ้าบ่มีดราม่าหันบ่ดัง บ่ปัง บ่ต้องไปอาย ถ้าเราอายแล้วจะย่ำอยู่กับที่เลยมันจะบ่มันจะบ่ก้าวหน้า คลิปยายน้อยโกอินเตอร์เลยค่ะ ไปทั่วโลก คลิปยายน้อยเมื่อวานนี้ มีคนส่งอัน มีคนส่งดาวให้สิบดวง ว่าเป็นคนไทยนะต่างประเทศ เป็นคนต่างประเทศ เป็นคนอาหรับ เพราะว่ายายน้อยเบิ่งตัวหนังสือ เป็นคนทางซาอุทางนั้นพุ่นแหละ เป็นคนแบบว่าผิวแบบอิสลามนะ เป็นผู้ชายแบบอิสลามนะ ยายน้อยเบิ่งโปรไฟล์ บ่เป็นคนไทย เพราะว่ายายน้อยเบิ่งคอมเมนต์หันพูนไปฮอดเมืองนอกไปฮอดพูนต่างประเทศพูนพี่น้องค่ะ บ่ได้อยู่แค่ไทยเขานะ เข้าไปเช็คข้อมูลเชิงลึก ผู้ชมผู้ติดตาม สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมผู้ติดตาม สองเปอร์เซ็นต์ ผู้ชมไม่ใช่ผู้ติดตาม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คลิปยายน้อย คนนอกได้เบิ่งบ่แม่นคนบ่แม่นคนกันเองนะ บ่แม่นคนกันเองบ่แม่นพวกที่เล่นเลียวน้ำกันนะเบิ่ง คนนอกทั้งบัดเลย แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ หิวข้าว เที่ยงแล้วเพิ่งจะได้กินข้าว สวัสดีจ้า บ๊ายบาย